สวัสดีท่านผู้ฟังทางช่องท็อตบอลเด็ดพรีวิวฟุตบอลก่อนเกมกันด้วยนะครับพบกันวันนี้วันศุกร์ที่ 5 พฤษภาคมนะครับนำมาฝากกัน 3 คู่เช่นเคยนะครับวันนี้จะเป็นคู่ ลีกบุนเดสลีกาเยอรมัน 1 กับบุนเดสลีกาเยอรมัน 2 นะครับผมก่อนอื่นเดี๋ยวไปสรุปผลสกอร์กันสักครู่ครับ สรุปผลสกอร์ที่ผ่านมาคู่เมื่อคืนนะครับผมเริ่มกันที่คู่แรกนะครับคู่ระหว่างไบรตันพบแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับคู่นี้ไบรตันชนะไป1-0 ด้วยจุดโทษนะครับวินาทีสุดท้ายจริงๆนะครับผมคู่ที่2เป็นคู่ระหว่างอูดินิเซ่เปิดบ้านรับการมาเยือนนาโปลีคู่นี้เสมอกันไป1-1นะครับผมและคู่สุดท้ายฮันเดอร์ฟิลด์ทาวน์ครับเปิดบ้านรับการมาเยือนเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดคู่นี้ฮันเดอร์ฟิลด์ทาวน์เฉือนชนะเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดไป1-0ครับมาเริ่มกันที่คู่แรกนะครับผมบุนเดสลีกาเยอรมันนะครับผมเป็นคู่ระหว่างเลเวอร์คูเซ่นเจ้าบ้านรับการมาเยือนโคโลนนะครับวันนี้ราคามาออกเลเวอร์คูเซ่นเจ้าบ้านครึ่งควบลูกนะครับเตะเวลา ตีหนึ่งครึ่ง นะครับผมอ่ะเดี๋ยวไปดูกันครับ สถิติการพบกันของทั้งสองทีม5นัดหลังสุดเนี่ยต้องบอกเลยว่าเป็นฝั่งของเลเวอร์คูเซ่นที่ทำผลงานได้ดีกว่านะชนะ3เสมอ1แพ้1ครับส่วนผลงานเย่าเยือนเจ้าบ้านเลเวอร์คูเซ่นนะครับผม ตลอดที่ผ่านมานะครับ5นัดหลังสุดชนะ3เสมอ2ครับทำกำไรได้ถึง3นัดเท่าทุน1นัดแล้วก็ขาดทุน1นัดนะครับส่วนผลงานการเล่นในบ้านเองเนี่ยต้องบอกว่าโหดมากๆนะครับผมชนะ4แพ้1ทำกำไรได้4ขาดทุน1เช่นกันนะครับ ส่วนทีมเยือนโคโลนนะครับผมเย่าเยือน5นัดหลังสุดในบ้านนะครับ เป็นชนะ2เสมอ2แพ้1ทำกำไรได้2นัดนะครับขาดทุน2นัดเท่าทุน1นัดนะครับส่วนผลงานการเยือนอย่างเดียวเนี่ยของโคโลนเนี่ยต้องบอกเลยว่าไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่นะครับ ก็ชนะ2เสมอ1แพ้2ทำกำไรได้3นัดขาดทุนไป2นัดนะครับผมวันนี้ มาเจอเลเวอร์คูเซ่นนะครับต้องบอกเลยว่าเหนื่อยหน่อยนะครับ เหนื่อยหน่อยถึงแม้ว่าโคโลนจะผลงาน ค่อนข้างคงที่แล้วก็ดูแกร่งพอเอาการอยู่นะครับแต่ว่าในหลายๆสำนักข่าวที่ให้อัตราการชนะนะครับก็ยังเป็นฝั่งของเลเวอร์คูเซ่นซึ่งผมเองเนี่ยผมวิเคราะห์ก็ยังมองว่าเป็นเลเวอร์คูเซ่นน่าจะดูดีกว่านะครับผมเพราะว่าด้วยเหตุผลคือถ้าชนะเนี่ยแต้มก็จะดันขึ้นไปนะครับ ดันใกล้ไปอยู่อันดับ5นะครับส่วนโคโลนนะครับ แพ้หรือชนะก็ไม่ต่างกันนะครับถ้าแพ้ ก็อยู่ที่เดิมนะครับผม หรือถ้าชนะก็อาจจะขึ้นไปอยู่อันดับ8นะครับอันดับ8อันดับ7นะครับประมาณนี้ถ้ามามองเนี่ยราคาวันนี้นะครับออกทางฝั่งเลเวอร์คูเซ่นเจ้าบ้านเนี่ย ราคาครึ่งควบลูกเนี่ยผมว่าอยู่ได้นะอยู่เลเวอร์เจ้าบ้านได้นะเพราะว่าเจ้าบ้านเล่นในบ้านเนี่ยโหดมากๆชนะ4นัดติดและทำกำไรมา4นัดติดเช่นกันคู่นี้ผมให้เลเวอร์คูเซ่นนะครับไปต่อกันที่คู่ที่2ครับคู่ที่2เป็นคู่ระหว่างไมล์05เปิดบ้านรับการมาเยือนชาลเก้04นะครับผม เตะเวลา 1:30 นเช่นกันวันนี้ราคาก็มาออกเจ้าบ้านไมล์เช่นกันครับครึ่งควบลูกเดี๋ยวไปดูผลงานการเจอกันครับ ผลงานการเจอกัน5นัดหลังสุดเนี่ยต้องบอกเลยว่าเป็นฝั่งของชาลเก้04ทำได้ดีกว่าก็คือชนะ2เสมอ3นะครับ ไปดูผลงานไมล์เจ้าบ้านฤดูกาลนี้ครับ5นัดหลังสุดเย่าเยือนนะครับผมชนะ2เสมอ2แพ้1นะครับทำกำไรได้2นัดนะครับขาดทุน2นัดเสมอตัว1นัดนะครับ ส่วนผลงานการเล่นในบ้านของไมล์เนี่ยต้องบอกว่าแข็งนะ ชนะ3เสมอ2ยังไม่เคยแพ้ใครทำกำไรได้3นัดนะครับผมไปดูในฝั่งของชาลเก้กันบ้างครับ ชาลเก้5นัดหลังสุดเย่าเยือนนะครับผมชนะ2แพ้3ทำกำไรได้2ขาดทุน3นะครับ ส่วนผลงานการเยือนอย่างเดียวต้องบอกว่าดูไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับชนะ1เสมอ2แพ้2นะครับทำกำไรได้แค่3นัดนะครับแต่2นัดล่าสุดที่ไปเยือนเนี่ยขาดทุนติดกันแล้วนะ คู่นี้เนี่ยนะครับ ผมมองว่านะครับส่วนตัวเลยผมมองว่า ชาลเก้น่าจะทำได้นะครับผมว่าชาลเก้ทำได้ แล้วไมล์ต่อครึ่งควบลูกเนี่ย ผมยังมองไม่ออกเลยว่า ไมล์จะทำได้ยิงห่างได้ 2-0 เลยเหรอ คู่นี้นะครับ ส่วนตัวเนี่ย ลึกๆผมแอบเชียร์ชาลเก้นะ เพราะว่าชาลเก้ต้องการดิ้นรนเพื่อจะหนีตกชั้นด้วยนะครับผมหากชนะไมล์วันนี้ได้นะครับผม ชาลเก้ก็จะขยับ ขึ้นมาอยู่อันดับ4ก็อยู่ในโซนที่ปลอดภัยอยู่นะครับอยู่ในโซนที่ปลอดภัยอยู่ส่วนไมล์เองนะครับวันนี้นะ ชนะก็ไม่มีผลแพ้ก็ไม่มีผลนะครับ แพ้ก็ยังไม่มีผลเท่าไหร่ ส่วนตัวผมอยากอยู่ชาลเก้นะผมอยากลองชาลเก้เพราะอะไรไมล์ให้ราคามาสูงเกินนะครับถ้าไมล์จะยิงแค่ 1-0 เอาเสมอตัวเนี่ยผมว่า ไม่น่าคุ้มนะครับไม่น่าที่จะทำได้ ส่วนตัวนะผมยังมองว่าคู่นี้เนี่ยอยากลองชาลเก้จังเลย ไม่รู้ว่านักลงทุนหรือท่านผู้ฟังเห็นต่างกับผมไหมนะแต่คู่นี้นะครับ คู่นี้นะ ผมขอลองชาลเก้นะครับขอลองชาลเก้ชาลเก้ยังไงก็ยังดูเป็นทีมที่มีราศีอยู่แล้วนะครับอาจจะพักหลังอาจจะแกว่งไปเยอะนะครับ แต่ถ้าเทียบฟอร์มแล้วเนี่ย ผมว่าชาวเก้ยังพอได้ลุ้นนะ คู่นี้ผมขอลองชาวเก้แล้วกันครับนะครับคู่นี้ขอลองชาวเก้นะครับฟันธงเลย ไปดูกันคู่ที่3นะครับกระโดดไปที่บุนเดสลีกาเยอรมัน2กันบ้างนะครับเป็นคู่ระหว่างฮัมบูร์กเปิดบ้านรับการมาเยือน พาเดอร์บอลนะครับผมอันดับ3และอันดับ4วันนี้ฮัมบูร์กต่อแค่ครึ่งลูกนะแต่คู่นี้นะครับเตะตอน 5 ทุ่มครึ่งนะครับผมอ่ะเดี๋ยวไปดูฟอร์มกัน วันนี้ฮัมบูร์กเจ้าบ้านต่อครึ่งลูกฟอร์มเป็นยังไงนะครับต้องบอกเลยว่าวันนี้ฟอร์มฮัมบูร์กโหดกว่านะเท่าที่เจอกันกับ พาเดอร์บอลนะครับผมชนะ4แพ้แค่นัดเดียวนะครับอ่ะเดี๋ยวไปดูผลงานของฮัมบูร์กครับเย่าเยือน5นัดเนี่ยฮัมบูร์กทำผลงานก็ทรงๆนะชนะ2เสมอ1แพ้2นะครับทำกำไรได้3ขาดทุน2นะครับส่วนผลงานการเล่นในบ้านต้องบอกเลยว่าโหดมากๆนะครับโหดมากๆชนะ4เสมอ1ทำกำไรได้3ได้4นะครับขาดทุนนัดเดียวนะครับไปดูพาเดอร์บอลครับพาเดอร์บอลนะครับผม5นัดเย่าเยือนหลังสุดนะครับ ชนะ2เสมอ1ชนะ3เสมอ1แพ้1นะครับส่วนผลงานการเยือนอย่างเดียวนะครับ เสมอ3แพ้2เยือนเนี่ยไม่ดีเลยนะครับเยือนไม่ดีเลย คู่นี้นะครับต่อครึ่งลูกฮัมบูร์กต่อครึ่งลูกแล้วด้วย ฮัมบูร์กเนี่ยอยู่ตำแหน่ง ที่ดีกว่านะครับ ถ้าชนะก็จะเบียดขึ้นอันดับ2นะครับผมถ้าชนะนะเบียดขึ้นอันดับ2นะครับส่วนพาเดอร์บอลเนี่ยถ้าชนะก็ไล่จี้อันดับ3แต่ก็ยังคงอยู่อันดับ4เท่าเดิมนะครับก็ยังปลอดภัยแต่ฮัมบูร์กเนี่ยยังพอได้มีลุ้นอันดับตารางคะแนนมากกว่านะครับแล้วก็ สำนักข่าวอื่นๆที่ให้อัตราการชนะมาเนี่ยให้มาที่ฮัมบูร์กมากกว่าด้วยนะครับผมคู่นี้นะครับครึ่งลูกผมว่าอยู่ได้นะถึงแม้ว่าฮัมบูร์กจะตารางคะแนนอยู่อันดับ3แล้วก็พาเดอร์บอลอันดับ4เนี่ย แต่ผมเชื่อว่าฮัมบูร์กนะครับ ประสบการณ์เขาสูงกว่านะครับวันนี้มา รับการมาเยือนเนี่ยแล้วต่อแค่ครึ่งลูกผมว่าอยู่ฮัมบูร์กได้นะครับคู่นี้ผมให้ฮัมบูร์กนะครับผมฟันธงเลยผมให้ฮัมบูร์ก ได้ลุ้นนะครับผม จบกันไปครับสำหรับ3คู่ที่ผมให้มานะครับไม่ว่าจะเป็น เลเวอร์คูเซ่นพบโคโลนอันนี้ผมให้เลเวอร์คูเซ่นนะครับแล้วก็คู่ของไมค์พบชาลเก้อันนี้ผมขอไปลองชาลเก้นะครับแล้วก็คู่ฮัมบูร์กพบพอเดอร์เบลนะครับผมให้ฮัมบูร์กนะครับผมจบกันไปสำหรับ3คู่ในค่ำคืนนี้นะครับหากท่านผู้ฟัง ชื่นชอบฝากกดไลค์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับส่วนนักลงทุนหรือท่านผู้ฟังที่อยากจะได้ทัศนะจากกูรูท่านอื่นๆแล้วก็แนวทางในลีกอื่นๆนะครับเพิ่มเติมผม add ลิงก์ไว้ข้างล่างนะครับแปะลิงก์ไว้ข้างล่างกด add เข้าไปเลยครับผมมันจะ add เพิ่มเพื่อนโดยอัตโนมัตินะครับผมถ้ายังไงก็ฝากกันด้วยนะครับวันนี้ท็อตบอลเด็ดรีวิวฟุตบอลก่อนเกมลากันไปก่อนพบกันใหม่วันพรุ่งนี้สวัสดีครับ